สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick ครับและในตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงแนะนำหนังสือโดยหนังสือที่ผมจะเอามาแนะนำในครั้งนี้นั่นก็คือเรื่องนี้ครับรอยจูบนั้นที่ฉันโหยหานั่นเองนะครับผมโดยเรื่องนี้เนี่ยลิขสิทธิ์ก็อยู่กับทางLily House นะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันออกมานานแล้วแหละตั้งแต่งานหนังสือรอบก่อนเลยนะครับผมนะในงานหนังสือตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าถ้าคนที่ไปซื้อในงานนะครับผมนะก็จะได้ตัวของ เป็นเหมือนกับแบบ clear card มั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะ สำหรับคนที่ไปงานนะแต่ว่าคนที่ซื้อรอบอะไรถัดไปเนี่ยก็จะไม่มีอะไรนะครับผมนะก็จะได้แค่ตัวเล่มมานะครับก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ยคือไม่มีของแถมนะครับผมรู้สึกว่าจะไม่มีโปสการ์ดอะไรให้เลยนะครับผมนะมาเป็นแบบรูปเล่มเพียวๆเลยทีนี้เราก็มาดูตัวของรูปเล่มโดยรวมกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับ ตรงหน้าปกนะครับผมนะก็จะเป็นรูปของสองสาวตัวละครหลักประจำเรื่องนี้นะครับผมนั่นคือตัวของซานะกับตัวของอายาเนะนะครับผม นะกำลังจะจูบกันนะครับผม และก็ตัวของหน้าปกเนี่ยรู้สึกว่าภาพจะเป็นภาพต่อกันนะผมในแบบนี้นี่พอเรากางออกมานะครับผมนะเป็นแนวยาวแบบนี้เลยนะครับผม นะ ส่วนนี้ตัวเป็นตรงสันเนาะมีชื่อเรื่องมีชื่อคนวาดนะครับผมนะตามปกตินะครับผมอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ยคือมาเป็นแนวนอน นะพวกแบบเรื่องย่ออะไรต่างๆเนี่ยเราต้องพลิกตัวของหนังสือมาเป็นแนวนอนอย่างนี้นะครับผมเนี่ยก็สามารถอ่านได้สะดวกสบายนะครับผมนะราคา110 บาทนะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะฮะ นี่มีเรื่องย่อให้อ่าน สำหรับตัวของปกข้างใน ก็จะโล่งๆเคลียร์ๆไม่มีอะไรนะครับผมเนี่ยเป็นอย่างนี้มีแค่ชื่อเรื่องนะครับผมแล้วก็ ตัวของเลขเล่มนะครับผมเนี่ยมันจะเหมือนกับพวกตัวหนังสือที่มันอยู่ข้างนอกอะแต่ว่าเป็น สีดำแค่นั้นเองนะครับผมนะไม่มีอะไร นะครับ นี่ข้างหลังตรงนี้ก็ โล่งๆขาวๆนะผมนะไม่มีอะไรในเรื่องย่ออะไรให้อ่านนะครับผมแต่ว่ามันมีตรงนี้เนี่ย ว่าแบบ ออกมาปีไหนลิขสิทธิ์ ของญี่ปุ่นอยู่กับใครอะไรพวกนี้นะครับผมนะของไทยเราเนี่ยแปลภาษา ตามลิขสิทธิ์อะไรของเขาไปนะครับผมนะตามนั้นนะครับ นี่เรากางดูเต็มๆดีกว่า นะรู้สึกว่าแบบมันจะยาวแบบเนี่ยมันยาวไปแบบนี้แหละเนี่ยสวยดีนะผมว่า นะผมอยากได้แบบไม่มีเทคเหมือนกันนะ <laughs> น่าจะดูดีเลยแหละทีนี้ก็มาดูข้างในกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับเปิดเข้ามาปั๊บนี่ก็จะมีตัวของชื่อเรื่องนะครับผมแล้วก็ตัวของคุณยับวาดนะครับผมนะ มิยุกิ โยริตะนะครับผม นี่เปิดเข้ามานะผมนะจำนวนตอนที่มีให้อ่านนะผมนะคอนเทนต์ที่มีให้อ่านนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 ตอน แล้วก็มีตอนพิเศษอีกตอนหนึ่งนะครับผมนะรวมเป็น 6 นะครับผมแล้วก็จะมีคุยท้ายเล่มออกมาแบบสั้นๆนะผมนะไม่กี่หน้านะครับผมนะอยู่ช่วงท้ายนะครับผมเนี่ยคุยกับ พวกของคนวาดนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ของทางสำนักพิมพ์เนี่ยอันนี้คือคุยกับตัวของคนวาดนะครับผมเนี่ยมาแค่2หน้านี้นะครับผม นะ จำนวนตอนให้อ่านหลักๆก็จะมีทั้งหมดเท่านี้นะครับผมนะเรามาดูตัวของ เนื้อหาสักนิดหน่อยนะครับผมนะว่าเป็นยังไงเนาะ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยจะมีให้อ่าน ฟรีตอนหนึ่งนะครับผมนะอยู่ที่เพจของ Lily House นะครับผมนะก็ไปส่องกันได้นะครับผมนะถ้าใครที่แบบอยากจะเห็นอ่านแบบชิมๆก่อนสักตอนหนึ่งแล้วนี้นะครับผม เนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาโพสต์ เจอกันง่ายๆหรือเปล่า <laughs> นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับภาพรวมของตัวเล่มทั้งหมดของเรื่องนี้นะครับผมนะสำหรับราคา120 บาทเนี่ยผมคิดว่าโอเคแหละคือพวกหนังสือ อะไรต่างๆเนี่ย เอาตรงนะพอผมเจอแบบ ระดับแบบราคาของฟีนิกซ์เข้าไป ของเจ้าอื่นก็เริ่มเฉยๆแล้ว <laughs> นะก็คือแบบ สำหรับผมเนี่ยผมกำลังโอเคกับราคา rate เนี่ยสัก90ถึง120เนี่ยผมว่ากำลังโอเคเลยนะครับผมนะสำหรับพวกแบบ พวกหนังสือการ์ตูน Yuri อะไรพวกเนี้ย แบบความหนาประมาณเนี้ยเนี่ยผมว่าราคานี้กำลังโอเคเลยนะครับผมสำหรับตัวเรื่องนะครับผมนะก็จะเล่าไปที่ตัวของคุณน้องซานะนะครับผมเนี่ยคนนี้เนาะเดี๋ยวเปิดไปก่อนหน้าแรก นะครับผมนี่น้องคนนี้นะผมนะซานะนะอายุ16ตอนนี้คือคุณน้องเขาเนี่ยกำลังรักษาตัวอยู่นะครับผมนะพอดีคุณน้องเขาเจ็บขาข้างซ้ายนะครับผม แต่ในช่วงที่คุณน้องเขาเนี่ยรักษาอยู่ นะครับผมนะกำลังออกไปข้างนอกเนี่ยก็ได้บังเอิญไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมนะเห็นแล้วเหมือนถูกโฉลกอ่ะถูกชะตาด้วยนะครับผมนะก็เลยแบบ เดินย่องๆตามไปคุยด้วยนะครับผมนะซึ่งผู้หญิงคนนี้นั้นเนี่ยก็มารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกันนะผมนะชื่อว่า อายาเนะนะครับผมนะซึ่งระหว่างที่ทั้งคู่นั้นเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลนี้นะครับผมนะได้มีโอกาสพูดคุยกันอะไรต่างๆนะผมก็เริ่มทำให้ทั้งคู่นั้นเนี่ยรู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นนะฮะมีแบบมาหากันอยู่ที่ห้องอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยพูดคุยกันนะครับผมซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะผมสำหรับตัวของซานะเนี่ย คิดกับตัวของอายาเนะเป็นแค่เพื่อนนะครับผมนะเป็นเพื่อนที่แบบว่าพูดคุยกันสนิทกันสนุกสนานอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าตัวของฝั่งอายาเนะนั่นเนี่ยไม่ได้คิดกับซานะเป็นเพื่อนครับนะตัวเธอนั้นเนี่ยคิดกับซานะเป็นเกินเพื่อนนะครับผมนะพยายามที่จะ ทำให้ตัวของซานะเนี่ยหันมาสนใจเธอคนเดียวนะผมนะไม่อยากจะให้ไปสนใจคนอื่นนะครับผมเนาะ และนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะผมนะ story หลักๆของเรื่องนี้นะครับผมก็สำหรับ ตัวเรื่องของเรื่องนี้นะครับผมได้พูดกันตามตรงเลยนะ ในช่วงตอนแรกนะมันคือช่วงแนะนำนะครับผมให้ตัวละคร2คนนี้เนี่ยเขาได้รู้จักกันนะผมได้รู้จักความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับผมก่อนที่ไปตอนที่2นี่คือตอนนั้นก็คือคบกันแล้ว <laughs> ไปกันเร็วๆนะผมนะตอน1เพิ่งจะรู้จักกันตอน2นี่คือคบกันแล้วนะครับผมก็คือเรื่องนี้เนี่ยมันจะเน้นเล่า หลักๆเนี่ยไปตรงที่ ช่วงที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังคบกันอยู่ ก็คือค่อยๆทำความรู้จักกันนะครับผมนะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยให้พูดกันตามตรงก็คือ ตามภาษานิสัยพวกนี้อาจจะยังไม่รู้จักกันดีมากนะครับผมซึ่ง เนื้อหาในเล่มนั้นเนี่ย ก็จะให้เราได้ติดตามนะผมนะ ช่วงที่ทั้งคู่นั้นเนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับผมพยายามปรับตัวเข้าหากันได้พูดคุยทำความเข้าใจอะไรกันนะครับผมมีโมเมนต์แบบโรแมนติกหวานๆให้ได้เสพกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมนะส่วนทางฝั่งดราม่าเนี่ยก็คือก็จะมีอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็จะไม่ได้มีเยอะมากนะผมนะก็คือ ความโรแมนติกแบบหวานๆพวกนี้มันจะค่อนข้างที่จะมีเยอะกว่านะครับผม และก็จะมีช่วงที่เล่าไปทางฝั่งของเพื่อนซานะด้วยนะครับผมเนี่ยซานะก็คือจะมีเพื่อน นะครับผมเนี่ย มีเพื่อนนะครับผม นะซึ่งเพื่อนของซานะนั่นเนี่ย ก็จะแบบเป็นเพื่อนสนิทอ่ะ ก็คือในเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะไม่เน้นเล่าไปที่ตัวของซานะกับตัวของอายาเนะอย่างเดียวก็จะมีเล่าของในมุมของเพื่อนด้วยนะผมว่าฝั่งเพื่อนเนี่ยคิดยังไงกับเพื่อนสนิทของตัวเองที่คบกับผู้หญิงอยู่อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วควรจะปรับตัวยังไงควรจะกระทำยังไงอะไรพวกนี้นะครับผมนะมันก็จะมีเล่า ทางฝั่งมุมนั้นด้วยนะครับผม นะ ก็สรุปโดยรวมนะผมนะสำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวยูริที่ ค่อนข้างจะเน้นความโรแมนติกค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมนะเน้นโรแมนติกแบบหวานๆนะผมนะมีดราม่าปนสักหน่อยนึงนะผมแบบนิดๆนะครับผมนะทำให้ตัวเรื่องนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้หวานหนักมากนะผมนะมีดราม่ามาตัด นะครับผมนะ คือจะเน้นเล่าช่วงที่แบบตัวละครทั้งคู่เนี่ยกำลังคบกันอยู่นะครับผมนะค่อยๆปรับตัวเข้าหากันนะผมรู้จักพูดคุยกันอะไรพวกนี้นะครับผมนะปรับตัวเข้าหากันนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนะสำหรับเรื่องนี้นะผมนะผมชอบมากนะครับผมนะคือแบบไม่ต้องอะไรมากมายยืดเยื้อนะผมนะคบกันเลย <laughs> นะครับผมแล้วก็ค่อยให้เราเนี่ยตามติดชีวิตของ2คนนี้นะครับผมนะในช่วงที่คบกันอยู่นะครับผมนะบอกเลยว่าผม enjoy กับเรื่องนี้มากๆนะครับผมนะรอเล่มถัดไปเลยนะครับผมนะก็สำหรับวิดีโอแนะนำก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะเจอกันใหม่ในวิดีโอแนะนำตัวต่อไปครับ มาที่ว่าแน่ยังแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมเย้